สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวอาร์ตพากิน ชาแนล ครับผม มาครับช่วงนี้กระแส ใบทอด ใบไม้ทอด ใบตองทอดกำลังมาแรงครับเดี๋ยวผมจะพาไปทอดใบหม่อนใหญ่ครับ นี่เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็เด็ดใบหม่อนก่อนครับ ใบใหญ่ๆเลยครับ เป็นใบหม่อนพันธุ์ใบใหญ่เด้อครับผม เก็บมาครับเดี๋ยวเราจะเอาจัก 4-5 ใบนะครับผม เอาใบอ่อนมันครับที่อยู่บริเวณ ปลายมันครับ ปลายยอดมันเนาะ นี่ครับผม ใบใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่กว่าหนาอยู่นี่ ไปครับเดี๋ยวเราจะลองเอาไปทอดกันครับผม ไป ครับพี่น้องขั้นตอนแรกเราทำการล้างใบมันก่อนนะครับ ตักน้ำ ล้างเลย เทน้ำมันลงไปเลย ใบหม่อนของเรา อันนี้ก็จะเป็นแป้งของเรา ชุบแบบนี้เลยครับ ก็จะเอา มาทาแบบนี้เลยครับ ไปครับ ผมทอดกันแล้ว นะครับผม พริก นี่ประมาณนี้ พริกครับโอ้ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ใหม่แล้วครับ โอเคครับ น่าจะโอเคนะซ้ำนี้ ใส่จานครับ นี่แม่นแบบนี้เลยไปครับต่อไปเราจะทอดแบบบ่ชุบแป้งนะครับ ทอดแบบบ่ชุบแป้งครับ โอเคครับแค่นี้น่าจะพอครับนี่ ไฟแรงมากตัวนี้เกือบไหม้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันครับผม มาครับผมขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการชิมครับผมโอ้ ไปครับชิมมันครับ ตัวนี้มีแป้ง อันนี้เกล็ดแป้งครับ ตัวนี้แบบ ไม่ใส่แป้งแบบธรรมดา เดี๋ยวผมจะลองโรยรสดีเบิ่งครับ แบบโรยรสดี เนาะรสชาติใบมันมันครับ ไปครับ ไปกันต่อ แซ่บเสยพี่น้อง ครับผม รสชาติก็เป็นมันๆ ครับ ชุบแป้งก็บ่ได้มีผลครับ เพราะว่าชุบไปอะ มันก็บ่ติดใบปานใดเนาะครับ มันสามารถลอกออกเป็นแผ่นได้เลย แป้งที่เฮาชุบไป ลอกออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ชิมแบบชุบแป้ง อร่อย ชุบแป้งจะอมน้ำมันแน่เลยครับ ตรงปลายๆ มัน สุดยอดครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวอาร์ตพากินชาแนลนำแหน่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ